นี่ดูผลลัพธ์ท่านผู้ชมครับ เราฉีดพ่นสูตรนี้นะครับ ถั่วพูที่เราปลูกใส่กระถางนะครับ ดูครับ ดอกเต็มเลยนะครับเนี่ยเราปลูกใส่กระถางนะครับ ใส่ถังท่านผู้ชมครับ ติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาฉีดพ่นถั่วพูนะครับ ฮอร์โมนไข่และก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ น้ำสองลิตรนะครับ เราใช้เลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ฮอร์โมนไข่นะครับ ที่เราทำนะครับ ครบวันแล้ว แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็หนึ่งฝานะครับ เราจะรอช้าทำไมครับ ก็ฉีดพ่นเลยท่านผู้ชม สูตรนี้ฉีดพ่นได้หมดนะครับ พริกก็ได้นะครับ มะเขือนะครับ ที่กำลังเป็นดอกเป็นลูก ฉีดพ่นขั้วแน่นแข็งแน่นทนทาน ติดลูกลูกได้ดีท่านผู้ชมครับ ดูครับ เราเพิ่งฉีดพ่นไปกำลังติดลูกนะครับ เราฉีดพ่นแบบนี้นะครับ ทุกเจ็ดวันนะครับ เราฉีดพ่นได้นะครับ สูตรนี้ใครมีฮอร์โมนไข่แล้วนะครับ ผสมนะครับ น้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง ท่านผู้ชมขออภัยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เราปลูกไว้รับประทานเอง ปลอดสารพิษท่านผู้ชม ปลูกง่ายนะครับ ถ้าเรามีสูตรทำที่เป็นขั้นตอนแบบนี้นะครับ เราฉีดพ่นพริกมะเขือและพืชผักที่เราปลูกไว้ได้ทั้งนั้นท่านผู้ชม แต่สูตรนี้เราฉีดพ่นเฉพาะนะครับ เห็นไหมครับ แต่เราจะฉีดมะเขือด้วยนะครับ เราฉีดมะเขือกำลังออกดอก เราฉีดพ่นได้ แล้วก็พริกเราก็ฉีดพ่นได้สูตรนี้นะครับ นะครับ นี่เห็นไหม ฉีดพ่นเลยนะครับ นี่เห็นไหมกำลังออกดอกด้วย ที่เราเห็นเป็นต้นไม่สูงเพราะเราดิดยอดออกนะครับ เพื่อจะให้เขาแตกยอดเยอะๆออกลูกดกๆท่านผู้ชม ทุกอย่างต้องมีขั้นตอนนะครับ ต้นโตขนาดนั้นขนาดนี้แล้วค่อยทำนะครับ พริกก็เหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นไหม เราฉีดพ่นนะครับ ทุกเจ็ดวันเราฉีดพ่นกำลังออกลูกนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ เรานำเสนอคลิปไม่ยาวนะครับ แต่นำไปทำได้ผลนะครับ อย่าใช้บ่อยเกินไปนะครับ แล้วก็อย่ามากเกินไปนะครับ เพราะก็มีผลเสียเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนำเสนอสาระน่ารู้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ